ไม่ต้องทรมานตัวเอง อย่าอยู่ยาว ถ้าอยู่ยาวแล้วไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย อยู่แค่หกสิบห้าแล้วก็ ลูกเอ้ยพ่อขอหลับเด้ออย่าทรมานเลยนะมีบุญแค่นั้นก็แค่นั้นนะฮะทุกท่านครับอย่าไปกำหนดมันมากมาย แต่ผมตั้งใจไว้แค่นั้นนะฮะอะท่านสสนิยมมาแล้วนะครับอะนะครับท่านสสนิยมมานะครับอะท่านนิยมเวชกามานะครับอ่าพี่สจครับท่านสสนิยมมาแล้วนะครับอะยินดีต้อนรับท่านท่านนิยมนะครับนะครับอ่ายินดีต้อนรับท่านสสนิยมเวชกามานะครับอ่าพรรคเพื่อไทยนะนะอ่ามาแล้วครับท่านนิยมมาแล้วครับนะฮะยินดีต้อนรับท่านนิยมนะครับนะท่านสสมาร่วมงานด้วย เป็นบารมีนะครับของคนบ้านเรานะครับนะครับ ภาษาโบราณเขาบอกว่าอะไรครับพญานาหมื่นมานะอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือถือว่าเป็นพญานาหมื่นมาเหยียบเมืองนะครับเจริญแน่นอนครับบ้านของแค่เจริญแน่นอนอะสวัสดีท่านท่านสสด้วยนะครับสวัสดีท่านสสด้วยนะครับนะครับ ท่านมาร่วมงานกฐินนะครับอ่านะครับ ผมก็เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับต้องบอกก่อนอบจเพื่อไทย ทีมงานท่านดรชูพงศ์นะครับอ่า
ช้า
อะอาหารหมดหรือยังครับ เหลือร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่สิบเปอร์เซ็นต์เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทานมาเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทานได้มาเลยนะครับ คุณสามสาวครับผมอ่านไม่เจอนะฮะเอ๊ะลายคุณสามสาวไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ ไม่ขึ้นนะครับ คุณสามสาวไม่ขึ้นนะครับ
อาจารย์
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณแอนเดินมาบอกว่าสามสาวหรือ
กำจัดอาจารย์ใหญ่
สมสม
อาจารย์กำจัดขาใต้ค่ะ
สมหมายไหมครับ หรือสามสาวไม่ขึ้นนะฮะเพราะลายมันเป็นพันนะครับตอนนี้ผม
งานอสมนั่นแหละ
อะเดี๋ยวค่อยดูนะครับพอดีท่านสสมาแล้วนะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะใครยังไม่ได้ต่อยอดกฐินเชิญนะฮะเชิญนะครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับใครยังไม่ต่อยอดกฐินนะครับอ่าใครยังไม่ต่อยอดกฐินเชิญนะครับ
มีทุกอย่าง ที่แจกโรงทานอยู่
นะฮะ เดี๋ยวจะมีการแห่นะครับ จะมีการแห่ต้นแห่กฐินนะครับ แห่ต้นต้นกฐินกัน ถ้าเรียบร้อยแล้วเคลียร์โต๊ะด้านหน้าดีไหมครับ ตรงนี้ดีไหม
คนโปรโมทให้ด้วยนะคะ
ดีไหมฮะด้านหน้านี่หมดแล้วใช่ไหมครับแม่เออเดี๋ยวขอตัดตอนตรงนี้หน่อยนะสองตัวนี้เอาออก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดินวนมาทางนี้เนาะเอาสองตัวนี้ออกนะน้องเอากู้ภัยช่วยนิดนึงนะอ่าชายชะกันชายชะกันนะครับ ช่วยหน่อยนะกู้ภัยฮางโฮงนะอยู่ฮางโฮงนะครับขอบคุณมาก เดี๋ยวมีอะไรคุยกันหลังไมค์นะมีอะไรคุยกันหลังไมค์ผ่านดาบเงียบไปก่อน เอาสองตัวนี้ออกให้หน่อยครับเพราะจะมีการเดินแห่ครับหากฐินตรงนี้นะฮะทานข้าวแล้วนะน้องๆทานแล้วนะทานแล้วนะครับโอเค เอาออกทางนู้นเลยครับผมนะออกนู้นเลยครับอ่าเรียกเรียกเปิดทางกว้างๆเปิดฮวงจุ้ยนะภาษาเขาเรียกว่าเปิดฮวงจุ้ยนะฮะเอานั่งดีกว่า
ใบใหญ่ก็มีนะคะแบบ
ถ้าสักเดียวจะยอมนี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนยืนไม่ได้นะครับน้ำหนักร้อยกิโล ตอนนี้เหลือเก้าสิบกิโล
ดูอยู่ในทีวีในโทรศัพท์นะมีอยู่ค่ะติดตามลุงพลตลอดดูในโทรศัพท์เนี่ยค่ะ
เมื่อก่อนผม ตอนนี้ท่านสสมา
เชิญ
ที่ศาลาแล้ว
กลับมาจาก
ก็เหลือแต่แค่รอเวลานะครับรอเวลาเท่านั้นนะครับเหลือแต่รอเวลานะครับ
อย่าลืมค่ะมันมานะคะ เดือนธันวาค่ะเปิด
ใครอยากทำบุญต่อกฐินเชิญนะครับอนุโมทนาครับ
ไอ้โคกหนองนา แล้วเปิดให้
โทรเข้าตามเบอร์
คนซึ่งเขามาจากเชียงใหม่เชียงรายมาเยอะเลยนะ
นะครับต้นเลยนะครับ ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันทวีนะครับ
ก็คนที่เป็นหัวหน้ามาทำนะคือ
นะวันที่หนึ่ง
คนเชียงรายมา
นะครับที่จะถึงนี้ขอให้ทุกท่านมีโชค
เดือนธันวา
มีลาภสวัสดีครับพี่นะครับ
เชิญนะ เชิญนะคะเชิญมาค่ะ
สาวสวยประจำกกอกชุดสวยจังเลยพี่ สวยมากเลยนี่คือชุดประจำถิ่นใคร
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ
อีสานเราเหรอ โอ้เหนือบ้านเราสไตล์เหนือ ทางอีสานถ้าทำแบบนี้ขายผมน่าจะสวยเหมือนกันนะมาเลยนะครับ ตามกำลังศรัทธา